มาเด้อ สงกรานต์ปีนี้มาลวกเนื้อน่องลายจิ้มแจ่วขี้เพี้ยแซ่บๆ ครับ น่องลายงามๆ ซื้อมาใหม่ๆ เมื่อกี้ครับ ปาดไปเลย ให้เป็นชิ้นพอดีคำ ปาด เนื้อน่องลายงามๆ เลย ปาด ทีเดียว โอ้ สุดยอดไปเลย อยากจะปาดเยอะปาดน้อยเท่าไหร่ก็ตามสบายใจเลยทีนี้เนี่ย ใส่ขี้เพี้ยสดๆ เพิ่นแถมให้เมื่อคืนนี้ครับ แกะแล้วก็เทลงไปเลย เอาแต่น้ำข้างในมันครับ แล้วก็เอาไปใส่เตาครับ ให้มันสุกแค่นั้น มันสุกฮ้อนขึ้นฟอง พุดๆๆ อีกก็ปิดแก๊สไปเลย แล้วก็เทลงไป ใส่ถ้วยทิ้งไว้ก่อน เทดีแท้ลงไป โอ้ ใส่ผงชูรสหรือแป้งนัวลงไป ใส่หลายๆ ไปเลย บีบน้ำปลาลงไป มันสิเค็มนัว เทข้าวคั่วลงไปบัดนี้ โอ้ ใส่บักพริกผงลงไป มันสิเผ็ด ใส่ต้นหอมซอยลงไปบัดนี้ อ๋อ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย จอดเลย เปิดแก๊สแล้วใส่น้ำลงไป ลวกเนื้อครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป ตะไคร้เบิดก็บ่ต้องใส่ครับ ขี้คร้านหา เนื้อน่องลายซอยไปแล้วเมื่อกี้ เทลงไปเลย แล้วก็คนไปคนมาลวกให้มันสุกแค่นั้นเอง บ่ต้องลวกโดนครับ 10 วินาทีก็พอ มันสิบ่แซ่บ บ่หวาน เทบึ้มลงถ้วยไปเลย อ๋อ สดๆ ฉ่ำๆ หวานๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วขม เฮ็ดไปเมื่อกี้ครับ มา
แซ่บนะ